สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดพ่อพาลูกเดินเท้ากลับบ้านเมื่อวันที่ 27 เมษายนเพจมีด่านบอกด้วยระยองได้โพสต์ข้อความระบุว่าขออนุญาตกลุ่มข่าวนะคะพอดีขับรถมาเจอ3คนพ่อลูกค่ะถามถ่ายได้ความว่ามาจากระยองจะพาลูกกลับบ้านเกิดที่อุดรแต่เขาบอกว่าจะไปหาป้าที่ชัยภูมิก่อนไม่มีตังค่ารถบอกว่าเก็บไว้ซื้อของให้ลูกกินพาลูกเดินมุ่งหน้าไปทางอำเภอสีคิ้วเวลานี้ฉันเจออยู่ที่หน้าบริษัทซีเกตสูงเนินอยากให้เขาได้รับการช่วยเหลือเผื่อมีใครช่วยเขาได้บ้างค่ะที่มาร้อนกว่าไฟคือใจเรากลุ่มข่าวคนโคราชบ้านเองน่าสงสารเด็กน้อยพาลูกเดินเท้าไปสีคิ้วใครเจอช่วยพวกเขาด้วยนะครับสงสารมากใครพบเจออย่าลืมช่วยเหลือกันนะครับสงสารเด็กๆท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณครับ